อืมลองชิมนี้ อืม จ่ายทุย เฮ้ย ทำอาหารแบบบ้านๆแบบชาวสวีเดน เวอร์ชันไทย เตรียมแป้งให้พร้อมนี่แน่มะเขือเทศกระป๋อง ช่วยมือเนยแข็งมอสซาเรลล่า มือเนยแข็งมอสซาเรลล่า ยีสต์ โหระพา
เนื้อสัตว์
นี่แน่น้ำมันพืชเปิดฝากระดกน้ำน้ำน้ำ
โอ้ย เกลือ
เรามาทำแป้งพิซซ่ากัน
ใส่ยีสต์ลงไป
อืมขยี้ขยี้ แปะ
ใส่
ตามด้วยแป้ง ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปหมดใส่หมดนี่แล้วก็ใส่น้ำมัน ย่อย่อย่อใส่เกลือนิดหน่อยอืมค่อยๆค่อยๆนี่แล้วจากนั้นเราก็เทน้ำลงไป ทุบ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 นวดนวดลงเข้าไป ผ้ามาพันแล้วจากนั้นก็เวียงแม่งเลยนี่เลย
จากนั้นก็เริ่มหั่นเนื้อได้เลย
นี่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 แล้วก็เตรียมชีสแสนอร่อยเอาไว้ อืมแล้วก็ทุบมัน
อ่าหิวแป๊บหนึ่ง
อืม
อ่าเรียบร้อยจากนั้นก็ถึงเวลาอาหารว่างแล้ว
อืม เอาก้อนแป้งออกมานวดให้มันแบนๆอืมเปิดผ้าหยิบออกมาใส่เฮ้ยเสิร์ฟออปชั่นป้าป้าป้าเฮ้ยทุบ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 เฮ้ยไม่มันมันไม่แบนนวดแล้วก็ไม่แบนต้องใช้วิธีนี้ไม่ไม่ไม่แบนเฮ้ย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 กาบาสไตล์เลย เฮ้ย เรียบร้อยแหมแบนแผ่นโรตี อืมแปะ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  จากนั้นก็นำมะเขือเทศใส่ในแป้งพิซซ่าเฮ้ยเปิดหน่อยดิ จากนั้นก็ทาลงไปในแป้งพิซซ่าให้ดูน่ากินหน่อยอืมแหมทาทาทาจากนั้นก็โรยชีสลงไป อืมแม่
ตามด้วยเบคอนและซาลามี่จ้า ใส่โหระพาด้วย
อืมจากนั้นก็เอาเข้าเตา ใส่เข้าไปอืม เรียบร้อย นั่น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 เปิดออกมาเฮ้ เฮ้
อาหารเย็นพร้อมแล้วเพื่อน
อ่าแบ่งแบ่งแบ่งอืมอืมอืมฉันขอชิ้นนี้ อ่าไม่เอานี่นี่เอานี่ไปเอาชิ้นนี้ไปฉันขอชิ้นนี้อ่าฉันเอานี้อืมอุ้ยหกอืม อืม อุ้ยร้อนอ่าเดิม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  เอออุ้ยสุดยอดไปเลย คลิปหน้า จะเป็นเกมอะไร <laughs>